นะจึงเห็นสมควรแน่นอนครับ นะคณะกรรมการสถานศึกษาโดยคุณสมเกียรติศรีลาเจริญ
ครับ
ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา นะประชุมเห็นพ้องต้องกันครับว่าเราต้องจัดกิจกรรม นะจัดงานอะไรสักอย่าง จะบอกว่านะ ศิษย์เก่านะก็คงจะใช่เนาะโดยมากก็ร้อยละเก้าสิบกันเลยทีเดียว นะครับที่เดินทางมาถึงแล้วผ่านการนะเรียกว่าคัดกรองนะครับตามมาตรการโควิด
ไม่ได้เอาโทรศัพท์มา แต่ว่าผมฉีดแล้วแอสตราสองเข็มแล้ว
สิบเก้าอย่างเข้มข้นนะครับนะเรามีทั้งอสมร่วมกับ นะเพื่อนพี่น้องครูบาอาจารย์นะครับ นะถ้าท่านเข้ามาในงานในบริเวณโรงเรียนแล้วถ้าหิวนะครับถ้าหิว ทางฝ่ายอาหารนะครับมีเครื่องดื่ม นะเป็นชากาแฟนะแล้วก็อีกสักครู่หนึ่ง นะครับเราจะมีน้ำเต้าหู้นะครับบริการ
โทร โทรศัพท์อยู่ในรถนู่น
นะนี่เป็นสิ่งที่เราจะมอบให้กับ
ใช่ต้องเอามาให้ดูใช่
ท่าน นะที่เข้าร่วมงานในวันนี้นอกจากความภาคภูมิใจ นะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่ง
เดี๋ยว
ในร้อยปีโรงเรียนวัดท่าช้าง นะครับเป็นกิจกรรมอยากจะบอกว่าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็คงจะไม่ผิดนะครับ นะครับเพราะว่าวันนี้วันที่ ยี่สิบหกแล้วเป็นช่วงท้ายของปีหกสี่แล้ว
ต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีน ถึงจะเข้าได้
แน่นอนครับกิจกรรมประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เพื่อนพี่น้องครูบาอาจารย์
ต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีน
เราทุกคนมีส่วนร่วมทุกคนที่ให้เกียรตินะครับตั้งแต่การ นะ สนับสนุนเสื้อ เดินวิ่งร้อยปีนะครับบางท่านอาจจะมาไม่ได้ในวันนี้
เอาหลักฐานการฉีดวัคซีนไปให้ดูด้วยนะ
นะแต่ก็เสียสละ เสียสละเงินนี่แหละครับนะนำเรียนตามตรงเลยถือว่าเป็นการสนับสนุนการศึกษา
แจ้งตรงไหนมั้ย ตรงทางเข้าเนี่ย ตรงทางเข้าถ้าไม่มีหลักฐานเขาไม่ให้เข้า
ของทางโรงเรียน นะครับและแน่นอนครับ
ประวัติการฉีดวัคซีน
หลายๆท่านตั้งใจ นะตั้งใจวันนี้
<laughs>
อย่างน้อยก็มาเป็นส่วนหนึ่งของงานร้อยปี
หรือใบรับรองอะไรก็ได้
โรงเรียนวัดท่าช้าง โดยการเข้าร่วมงานเดินวิ่งเพื่อการศึกษา ทางท่านผู้อำนวยการ
ติดแล้วนะครับ นี่ครับ หลักฐาน แอสตราสองเข็ม
อ่าโอเคค่ะไปฉีดกันค่ะ เชิญเลยค่ะ ตรวจใบวัคซีนหน่อย
ต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีน ถ้าไม่มีไม่ให้เข้า <laughs>
ลำดับนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการดรรัตมณีรัตนปกรณ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา สุพรรณบุรีเขตสาม เข้าสู่แท่นพิธีเพื่อรับ การกล่าวรายงานการจัดงานเดินวิ่งเพื่อการกุศล Run for Education ร้อยปีโรงเรียนวัดช้าง ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานในพิธีด้วยความเคารพครับ โอ้ bye bye นะครับ ปลอดภัยสุขภาพพลานามัยความเจริญก้าวหน้ารำไปด้วยครับนั่นครับโอ้โหชื่นใจครับนี่คือรอยยิ้มแห่งความภาคภูมิใจ นี่คือความสำเร็จของพวกเราทุกคนเดินวิ่งเพื่อการศึกษาหลายๆท่านเอาลูกมาด้วยนะครับชวนลูกชวนหลานมาด้วยกันครับนี่คือความสำเร็จร่วมกันครับ อีกสักครู่กลับมาที่โรงเรียนวัดท่าช้างของเรารับเหรียญบันทึกภาพโอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย มีช้อยให้เลือก จะกลับตรงนี้หรือจะไปต่อ อากาศตรงนี้วิ่งได้สี่กิโล ถ้าไปต่ออีก สะพานนาดได้ห้ากิโล เอาสิ ไหนๆมาแล้วเอาให้ครบ <laughs> นี่ จุดกลับตัวห้ากิโล มาถึงแล้ว มาถึงจนได้ ว้าว โอ้
ชมรมโลกศิลป์รันวิ่ง มอบรางวัลให้เด็กๆที่มาร่วมวิ่ง และเข้าเส้นชัย ปรบมือให้กับลาดสิงห์รันนิ่งหน่อยครับนะ ขอ ท่านนายก ต่อท่าน ผู้อำนวยการสุภรัตน์ภัทรโกศลอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าเตียนเนาะ นะครับ คุณสุชาดาร้านขนม แม่คุณหลี ท่านผู้อำนวยการเขตมี อยากจะบอกว่าเป็นแฟนคลับเยอะเลย ครับท่านก็เมตตานะครับท่านเมตตา